ไลฟ์ TikTok บ้างนะเนี่ย ขึ้น TikTok แล้วเนี่ยเข้ามาดูสิคุณนิ่ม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  นิ่ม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 เข้ามาดูสิเนี่ย ขึ้นไลฟ์ใน TikTok เลยเนี่ย ซันนี่สวัสดีค่ะ ดีค่ะ เวียดนาม Xin chào อา ทุกคนแล้วแบบในอันนั้นน่ะ ในคลิปที่เป็น ไปซบไอ้เต้าแน็กอะโอ้โหเหนียงมาเป็นก้อนแบบไม่น่าให้อภัยเลยอะ เหนียงไม่น่าให้อภัยเลย จริงเหนียงหนูแบบ เนี่ยมีคนเห็นด้วยด้วย เพลงโปรดจริงหรือเปล่า ดูสองจอเลยต้าวถึงห้องไวมาก ใช่ถึงห้องก่อนน้อง เพราะว่า เขามาส่งถึงเราก่อน แล้วค่อยถึงน้อง แล้วตอนนี้ก็กำลังสั่งข้าวกิน เปิดเพลงถูกใจนะวันนี้ เฮ้ย เฮ้ยแสดงว่าหลายคนเป็นอันนี้ติ่งทไว้หรอ I'm just you ทุกคนค่ะ แอบเสียใจนิดนึง LN ขอบคุณของขวัญ แอบเสียใจนิดนึงที่ บัตรมันไม่ได้เอฟแล้ววันนี้ Monday Tuesday Thursday Friday Sunday Saturday Sunday ตึ๊ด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  เดี๋ยวหนูขออนุญาตปักเป็น หอมฮะ หอมหอม เขาไปเรียกเขาซะหอมหอยเลย That's so sweet. ทุกคนสามารถกดตะกร้าได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนสามารถกดตะกร้าได้นะ หนูอยากจัดไฟที่ห้องมากเลยอะให้มันข้างหลังมันสวยๆอะ หนูไปเห็นของคนนึงมาหนูอยากจัดแบบเขาอะสวยมาก อุ้ยแต่เราเนี่ยเขามีอะไรแบบนี้ที่หลังห้องเต็มไปหมดเลยอะ เนี่ย สวยอะ แต่ว่า พอห้องมันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่รู้เราไปติดอะไรแบบนั้นได้ไหม Xin chào อา ทำคลิปแฟนกัน one day ไหมคะ หมายถึงทำกับน้องแน็กหรอหรือว่าให้เราคนเดียวทำกับทุกคน เอาเมจิกไประบายหลอดไฟ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ใครเข้ามาแล้วอุ้ยมีคนกดตะกร้าแล้ว เหนียงไม่น่าให้ อภัย Bouchy. Oh, I'm savage. Gimme gimme now gimme gimme now จืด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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไมค์ร้องเพลง Gimme gimme now มีคนเสียงเหมือนในคัพเค้กด้วย เออ ทุกคนตกใจอ่ะ มีคนเสียงเหมือนดาด้า ชื่อดีดี้ ชื่อดีดี้ เออ น้องขอบของขวัญไหมฮะ น้องขอบของคืออีหยังนะ คารีน่าร้องไห้แล้วนะ นี่ถอดขนตาถอดคอนแทคเลนส์อะไรออกมาละ Do not touch Chị ăn cơm chưa ăn rồi เอ้ย chưa ăn nhá แต่ก็กินไปแล้วนะ อันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้องชอบของขวัญไหม อ๋อ น้องชอบของขวัญไหม ชอบครับ น้องชอบทุกอย่าง สั่งแล้วนะต้าขอบคุณนะคะ ใครเข้ามาแล้วสามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็บอกเลยว่าบานาน่าชิพอร่อยมาก แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะลดอีหยังนะลดอีหยังก็ วัดจ้าลดเห็นไหมมัวแต่ร้องเพลงรส sour cream อร่อยมากแต่ sour cream หมด วันนี้ไม่นอนดึกทุกคนค่ะ พรุ่งนี้ไปที่สนามบินนะ สามารถมารับส่งได้ของที่นครพนมใครอยากดู คือเวลาใครอยากดูอัปเดตตารางงาน หรือว่าอัปเดตไฟบิน หรืออัปเดตการเดินทางอะไรต่างๆ สามารถไปดูที่บ้าน Official ได้เลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านลุง นกฟ้าทุกอย่างคือเดี๋ยว Official จะเป็นคนอัปเดตนะ แบบว่าบางทีเราไผ่หลิวเองอาจจะไม่ได้ออกมาแบบบอกทุกคนตลอดเวลาอย่างเงี้ย แกลืมปิดไมค์เปล่า ไม่ได้ลืมปิด พรุ่งนี้เข้ากี่โมง เข้าไหน You complete my day nice to see you live Thank you Interfan เจ้าจีหลิวซิงซิง Xin chào อาเวียดนามแฟน Xin chào Interfan Hi Interfan พรุ่งนี้เช้าบินกี่โมง พรุ่งนี้บิน7 โมงครับ แต่ว่าไปถึงสนามบินอาจจะประมาณ6 โมงครึ่ง เกือบ7 โมงอะไรอย่างงี้ถึงสนามบิน แล้วก็สร้อยหัวจุยาวมาก ฮะ อะไรคือสร้อยหัวจุยาวมาก แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะเล่นเกมนิดนึง แล้วก็ไปนอนนะคะ So pretty thank you Has game วันนี้ไม่เหมือนไปไลฟ์เลยอะ วันนี้ไม่เหมือนไปทำงานเลยอะวันนี้รู้สึกสนุกมาก วันนี้รู้สึกสนุกแบบ อะไรอะ ใครโดนแบน อุ๊ย NPNMCU ขอบคุณรถไฟนะคะ ขอบคุณนะคะ ตาปักโลชั่นลดราคา อ้าวโลชั่นลดราคาหรอ ทุกคนโลชั่นเหลือแค่119 บาท ใครอยากกดตะกร้า กดตะกร้าได้ ได้นี่แหละพูด I am the queen ค่ะ I'm a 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 queen ค่ะ อะไร ชอบพี่ไผ่ใส่ต้มหูมากกล้าวใจสุดๆ เป็นพี่หลิว แล้วเธอจะให้เราตอบอย่างไรล่ะ แล้วเธอจะให้เราตอบยังไงอะ เดี๋ยวมานะคะ ขอบคุณค่ะ Make a video with snack in paper rings by Taylor Swift อ่าโอเค I will do that but everyone have to พี่สงสัยดาด้าได้สองตัว พี่เจนยังสงสัยดาด้าดีดีอยู่ เอออย่าว่าแต่พี่เขาสงสัย เรายังสงสัยเลยว่าใครมันไปเล่นดีดีวะ ฮะสรุปดีดีไม่มาเหรอ ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละดาด้าอยากเห็นเหมือนกัน แฟนเขาคือใครอ่ะ แฟนเขาคือใคร ไม่รู้จริงๆ Kiss of Life หน่อยอยากเห็น Kiss of Life เหรอ Kiss of Life reaction Kiss of Life
Fumble a bag, now I will not fumble a bag. Act like you know how this
เออ อะไรอ่ะ
Rain so slowly. Hey, can you feel me now? It's your mind, you're so special.
ทุกคนค่ะ ใครมีเพลงแนะนำไหมสมมติแบบเวลาที่เราจะแบบ เพลงไหนน่าเต้น เพลงไหนที่เต้นแล้วแบบว้าว เห็นแล้วว้าวอะลองส่งเข้าด้อมให้หน่อยได้ไหม ดีดีคือใครนั่นดีดีดีคือใครอะมีคนไอซ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกไม้เมื่อกี้นี้นะคะ กดน้ำหอมแล้วนะ ขอบคุณพี่นุกนุกนะ ขอบคุณต้านุกนุกขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้าให้นะคะ ทุกคนของใครหมดตอนนี้สต็อกใครหมดตอนนี้คือรีบกดตะกร้านะ เพราะว่าหนูมาไลฟ์ไม่นานนะคะ หนูจะมาไลฟ์สัก15 นาทีพอ แล้วก็เดี๋ยวข้าวกับข้าวน่าจะมาแล้วเดี๋ยวหนูจะนั่งกินข้าวแล้วก็อาจจะเล่น นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ บ่ายโมงพรุ่งนี้บ่ายโมงมีขึ้นไลฟ์ของเพจมิสแกนนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยาก F กลุ่มปิดนะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้บัตร <gasps> ฉันรัก TikTok I love TikTok I love TikTok พรุ่งนี้นะบ่ายโมงนะคะ ที่เพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะ ที่เพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะจะเอาน้ำแดงไปถวายสนามอุ้ยอยากเจอทุกคนจังใครอยากมาเจอพรุ่งนี้มาหาได้นะ ขอดูตารางไฟบินแป๊บ หนูบินตอนไหนบ้างนะ
Yeah, I really want what I love, I can get enough.
โอ้ยขอบคุณซาบู พรุ่งนี้นะคะ บิน 7:25 นะคะ เครื่องออกนะ อันนี้เครื่องออกนะ boarding time แล้วก็ 9 โมงถึงสนามบินนครพนมใครที่อยู่นครพนมอยากเจอก็สามารถมาเจอได้ที่สนามบินนครพนมตอน 9 โมงนะคะ แล้วก็ 1 ทุ่ม 40 อันนี้คือเครื่องออกไผ่หลิวน่าจะไปถึงที่สนามบินนครพนมประมาณ 6 โมงครึ่ง ไม่ก็ทุ่มหนึ่ง อาจจะประมาณ 6 โมงครึ่งทุ่มหนึ่งประมาณนี้ ใครอยากเจอก็มาเจอได้ แล้วก็กลับมาถึงสนามบินดอนเมืองประมาณ 3 ทุ่มค่ะ ไอ้บักแน็ก เออ ไม่มีใครเล่น2ตัวเมืองเดียวหรอก เออ นั่นดี มันโทรหามันก็รู้แล้วเบอร์อะ ตัวมูเอาไปแล้ว โอเค ชอบโลชั่นกลิ่นไหน Girl Design หอมมาก Glory in Love ก็หอมมาก คือพอมันเป็นโลชั่นอะ กลิ่นมัน คือกลิ่นมันจะหอม หอมละมุนแปลกๆอะทุกคน คือมันแทบจะหอมทุกกลิ่นเลยอะ แล้วแต่คนชอบเลยอะ ใช่ ทักไอ้เต้าแน็กแล้ว หนูถึงบ้านหรือยัง ทำอะไร พี่กำลังสั่งข้าวมากิน พี่อยู่ในคัพเค้ก พี่อยู่ในคัพเค้กแล้วหนูอยู่ไหน ถึงบ้านหรือยัง I love your comment here. <laughs> Xin chào người đẹp, xin chào ạ. Chị Liu, thích chị Liu quá, cảm ơn. <gasps> วันไหนซะตืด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 น้องบอกอยู่ในใจอันนี้ออกบอกเองละ ออกแนวบอกเองละ ใครอยากกดตะกร้าตอนนี้นะคะ ตอนนี้ให้เวลาแค่3 นาที เดี๋ยวไปแล้ว อะไรอ่ะ ฟังอีกเพลงหนึ่งแต่เต้นอีกเพลงหนึ่งอะ ความสามารถพิเศษ มามี ซิเซีย ยังไงนะ ซิเซีย <laughs> Thank you for your flower. ต้าวไปมีดอุดร ถ้าเกิดจากกดการ์ดหรอคะ ถ้าอยากกดการ์ดกดการ์ดที่ตอนนี้น่าจะกลายเป็นที่เพจ Miss Grand Thailand พรุ่งนี้บ่ายโมงเดี๋ยวจะมาขึ้นไลฟ์นะทุกคนที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะ See you tomorrow โอเค See you tomorrow. I'll be crazy over you. Only you.
I went crazy over you.
I ซีได้ซื้ออยู่บอ กดน้ำหอมแล้วขอบคุณนะคะทุกคนใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะโลชั่นน้ำหอมตอนนี้ลดราคามีใครเคยอ่ะโลชั่นน้ำหอมมีใครเอาไปลองแล้วบ้าง มีใครเอาโลชั่นน้ำหอมไปลองแล้วบ้างไหนลองรีวิวหน่อย ซีได้เจออยู่บอเออนั่นไหม ไลฟ์กับใครคะพรุ่งนี้น่าจะอยู่ น่าจะไลฟ์คนเดียวค่ะพรุ่งนี้แต่ว่ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงที่เพจมิสแกนนะคะทุกคนใครอยาก F กลุ่มปิดหรือว่าใครที่กดบัตร I love TikTok ใครที่กดบัตรไม่ <laughs> คนมันเพิ่งทำงานมาเนาะ แล้วตีมอยู่สภาพมีใครดูตีมอยู่ปะเนี่ยเขินเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เมื่อย เอ้า ชาตินี้คงได้กินแหละข้าวอ่ะยังไม่กดสั่ง อะไรวะเนี่ย อัปเดตตะกร้าก็อัปเดตไปดีแล้วทำไมไม่กดสั่งให้อ่ะ โอ้โหแล้วรอข้าวตั้งนานลืมกดสั่ง เออดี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 ดาด้าไม่ใช่คนเดียวกันแน่นอนเพราะไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นใช่ In the area area พี่ไผ่ ทุกคนสามารถกดสคาได้ Shut down ว้าว รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้ควรไปนอน รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้ควรไปนอน จะมาเอาแว่น <laughs> แว่นอยู่ตรงข้างหน้า พี่เอขอบคุณของขวัญนะคะบรุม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  นอนเถอะพี่ เดี๋ยวไปนอนละ เดี๋ยววันนี้จะนอนวันนี้จะลงทุกอย่าง วันนี้จะลงทุกอย่างภายใน6 ทุ่ม Let's shut down.
วันนี้เบลอๆเนาะ วันนี้เป็นเบลอๆอ่องๆแบบ ไม่คือมันนอนแหละ แต่ว่ามันตื่นมา6 โมงเช้าอ่ะ แล้วก็จะนอนก็คือ7 โมงครึ่งอ่ะ มันตื่นมาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยโอเคครับ Do you take snack on the date? Yeah. Date on car today. We eat mama. Do you know mama? เธอเจ้า เมื่อไหร่จะเลิกเป็นคนเสยผม ผมมันก็อยู่เฉยๆของมันก็ดีอยู่แล้ว นอนน้อยแต่นอนนะ แล้วดูเราเล่นนู่นนี่นั่นเราก็ลืมไปเลยว่าเราทวิตอยู่ สภาพ กดตะกร้านะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปแล้วนะคะ3 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวหนูไปละ Blackpink in your area ว้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านม่วง Sorry Pi I don't know what is mama. Okay. Okay. This one is called บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่เจ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป Noodle. It's like noodle. Mama. <laughs> ผ้าซิ่นหมุนสองรอบครึ่งโอเซ Do you have plans going to Philippines? Do you have plans going to Philippines? Actually I don't have, but snack พี่ฟ้า and พี่ชา have, but พี่หลิว no. พี่หลิว It's my first day of school. Thank for your confidence. Tina. I said fuck you when I feel it. Mama is man, man is mommy. I don't eat mommy นะ Hey, เสียงมันอู้เพราะว่าทับอยู่ พี่เฟรมกับพี่เจนพาด้าไปเปลี่ยนชุดทีไปไหน Everybody It's a noodle, yeah. We will ask Snack to bring you to Philippines honeymoon like Vietnam did. <gasps> Wow, I want to
I said fuck it when I feel it.
eat puppy.
'Cause no one's keeping tally. I do what I want with who I like.
Puppy can eat.
I ain't gonna conceal it. While you're talking all the I'll be getting
นี่น่าก็อยากได้สร้อยนะสร้อยอะไรอ่ะ
I say fuck it when I feel it.
We have lots of mama here in Philippines.
I do what I want with
<gasps> Oh my god.
and I ain't gonna conceal it.
เสียงหายยัง
Like the boys say I'm getting
3 นาที2 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคนหน่อยติ่งเวียดดีสองเร็วจะ50ออเดอร์แล้ว รีบกดเร็วทุกคนเดี๋ยว50ออเดอร์เลยหนูลงเลย เดี๋ยว50ออเดอร์ลงเลยอีก11อีก11ออเดอร์ Dirty. Can you say Xin chào Việt Nam? Xin chào Việt Nam.
That's my choice and there's no one
เอียวพดิวคอม
that's my girlie. Everybody
ทำไมกล้องมันต้องเอียงอะไรขนาดนั้นนะ Everybody
but my body don't
นี่น้องแน็กดูอยู่ไม่ไปไหนเลยเหรอ ยังไม่ถึงบ้านนะดีหรือถึงแล้ว Cause you say so I said I can really feel it.
No one's keeping tally.
จกปูน
We who I like.
พรุ่งนี้ต้องไปเรียนพักผ่อนนะ จกปูน
Getting mine, getting mine.
อยากจกปูน
When I feel it.
ทุกคนเดี๋ยวใกล้ลงไลน์แล้วนะคะ เดี๋ยวใกล้ลงไลน์แล้วนะคะ แม่ปอเปี๊ยะสวัสดีค่ะ ทุกคนอีก11ออเดอร์กดเข้ามาเร็วใครอยากกดอะไรตอนนี้ แต่ว่าสั่งแล้วนะน้ำหอมโลชั่นตอนนี้น้ำหอมลดราคานะคะ ทุกคนน้ำหอมลดราคานะคะ หนูให้เวลาอีกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวหนูไปแล้วนะใครอยากกดออเดอร์ตอนนี้รีบกดนะ อะไร พี่ไผ่หน่อย Did you give a happy birthday surprise today? Yeah. ถ้าอยู่ไทยหรืออยู่เวียดนาม อยู่ไทยค่ะ ทุกคนอยู่ไทยนะคะ เหมือนอยู่เวียดนามเลยเนาะแฟนเวียดนามเต็มเลยอะไปกินยำมาม่าร้านพี่นุชการได้ค่ะแม่ปอเปี๊ยะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไป แม่ปอเปี๊ยะอยู่ที่นครพนมหมายพรุ่งนี้ แม่ไม่ได้ไปสมัย แองเอียว กักแอม Blackpink in the area. เดี๋ยวไปแล้วนะคะ
같이 우린 뼛속까지 다름.
แต่ใครอยากกดน้ำหอมตอนนี้รีบกดเร็วให้โอกาสกดลงตะกร้าด่วนๆ ทุกคนแค่119 บาทตอนนี้น้ำหอม body lotion นะคะลดราคานะคะ เฮ้ย จริงๆฟินเวอร์ก็ลดนะเนี่ย249เอง ฟินเวอร์ก็ลดนะเนี่ยทุกคน What's your favorite perfume? Finver MTI Shop and Scandal Scandal Chị có biết chị xinh lắm. Cảm ơn. Come here in Philippines with Inglot and snack. <gasps> You can tell boss Nawat for me. <laughs>
Keep it pretty pretty savage. 비슷한 걸 걸쳤지만 자태부터 다름. 짠하고 나타나면 카페부터 가름. 블랙했고 핑크했던 내 맘대로 바꿈.
เมนไทยไม่ทันแล้วใช่เมนไทยไม่ทันแล้ว ไปเจอกันที่บ้านม่วงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ไปเจอกันที่บ้านม่วงนะ Happy Birthday นะคะตาฟูฟูของพี่ชารอตนะคะ3 นาทีไม่มีอยู่จริงนี่เลยให้นะเนี่ย อ่ะ เวียดนามพิมพ์ไวมากใช่ Bye bye see you tomorrow on page Miss Grand Thailand นะคะทุกคนพรุ่งนี้นะคะ จกปูน โอ้โหสิง ตำรวจออกแล้วเหรอ Bye bye good night จุกหมูงอนฝันดีนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดออเดอร์ทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะไปเจอกันที่บ้านม่วงนะ มันแก้มหนูมันเยอะจัง ไม่เคย Bye bye thank you.
So pretty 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 pretty.
My heart guitar bye bye.